แป๊บนึงนะ ขอเวลาสัก3 นาที ถึงนั้น ของฉัน ฉันก็คงดี ฝนตกไหมครับ มันเพิ่งหยุดครับ มันตกไป นานมาก เอ้ยนี่ผมจะเล่าอะไรฟังเมื่อคืน ผมฝันร้ายเว้ย ผมฝันร้ายแบบ ว่าตื่นมาตอนเช้าอะ น้ำตาไหลเลยอะ ตื่นมาตอนเช้าแบบน้ำตาไหลเลย เหมือนแบบในฝันมันเสียใจมาก คือผมจะเล่าให้ฟังว่าในฝันมันมีอยู่ว่าเหมือนผมไปอยู่โรงเรียนอะไรสักโรงเรียนหนึ่ง ใช่ไหม เอ้ยทุกคนโฟกัสกับ ที่ผมจะเล่าความฝันกันดีอย่าเพิ่ง โฟกัสกับลำบากอะไรนั่นอะ <laughs> ก็ เสร็จผมคือผมฝัน ใช่ว่าอยู่ในห้องเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีการแบ่งอำนาจกันสองฝั่งคือมันแบบถ้าแบบสองกลุ่มเนี่ยใครชนะ ก็จะได้แบบเป็นหัวหน้าห้อง feel ประมาณนี้แหละจะได้เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่าง แล้ว เพื่อนก็แบ่งกันเป็นสองกลุ่มเพื่อนสนิทผมอีกคนนึงมันก็ไปอยู่อีกกลุ่มนึง แบบเป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกันอะมันไปเป็นหัวหน้าของอีกกลุ่มนึงเป็นฝั่งตรงข้าม แล้วผมเป็นหัวหน้ากลุ่มของอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีสองฝั่งใช่ไหม แล้วเสร็จปั๊บทีเนี้ยสองฝั่งเนี้ยก็แบบเหมือนตีกันอะแต่ก็แบบ ตีกันแบบ เด็กๆอะแต่เหมือนตอนนั้นอะในหัวเราด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าเราก็เลยเครียดว่า ทำไมแบบเราเป็นเพื่อนกันทำไมเราต้องมาตีกันวะอะไรเงี้ยในความฝันนะ แล้วเสร็จปั๊บ ก็ตีตีกันไปเรื่อยๆเลยจนพักเที่ยง ผมก็เลย จำได้เลยว่ามันต้องไปส่งงานอะไรนะมีบิ๊กบอสอะมีใครไม่รู้บุคคลปริศนาคนหนึ่งแล้วบิ๊กบอสแล้วก็ผมเดินไป3คนกำลังจะไปส่ง เหมือนแบบเอาของไปส่งที่ห้องอะไรสักห้องหนึ่งระหว่างทางก็แบบเดินผ่านห้องแต่ละห้อง แต่ละห้องแต่ละห้องไปจนแบบมันอยู่หน้าห้องวิทยาศาสตร์โรงเรียนประถมผมมันจะเป็นแบบ ห้องวิทยาศาสตร์ยาวอย่างนี้เลย ใช่เป็นกระจกทึบอยู่ดีผมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแผลที่ท้องเว้ยแบบเลือดออกเลยนะทุกคน แบบเลือดออกตรงท้องเลยอะ ใช่ก็คือมันตรงเนี้ยท้องผมอะผมเคยผ่าไส้ติ่งไง ใช่แล้วเหมือนแผลมันเปิดมั้งอะไรเงี้ย เลือดออก ผมก็ล้มลงเว้ยเพื่อนผมมันเหมือนมันไม่รู้ไงมันก็เดินเดินไปเรื่อยๆกันมีผมอะล้มนอนอยู่ตรงนั้นคนเดียว เสร็จปั๊บทีเนี้ยเหมือนมีใครไม่รู้ จำหน้าไม่ได้ละอยู่ดีก็แบบมาแบบพยุงผมขึ้นอะพยุงผมขึ้นตอนแรกในหัวผมคิดอะ ต้องพากูไปส่งห้องพยาบาลแหละสภาพอย่างเงี้ยสรุปคือเหมือนคนคนนั้นอะเขาแค่พยุงผมขึ้นเว้ยแล้วผมก็เลยต้องเดินไปห้องพยาบาลเอง ใช่ พอแบบเดินไปห้องพยาบาลใช่ไหม ครูก็ถามว่าแบบเป็นอะไรมาจิรายุอะไรเงี้ยจำหน้าครูเลยเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ผมคนหนึ่งที่แน่ๆมีครูสอนคณิตผมคนหนึ่ง ซึ่งสนิทกันมากใช่ก็แบบ ครูก็ถามเลยว่าแบบเอ้ยไปทำยังไงเนี่ยให้แผลเปิดเหมือนตอนนั้นในฝันอะเหมือนแผลไส้ติ่งอะมันเพิ่งเย็บทุกคนมันยังไม่ได้แบบหายดีอะมันเพิ่งเย็บแล้วไปทำยังไงมาให้แผลมันเปิดอะไรเงี้ยเหมือนครูอีกคนนึงอะก็เลยพูดว่าแบบ แบบเขาแบบก็คงเครียดแหละอะไรเงี้ยถ้าเครียดแล้วแบบแผลมันอาจจะเปิดได้ซึ่งผมไม่รู้ว่าตรรกะอะไรเหมือนกันที่มันจะทำให้แผลเปิดได้เพราะว่าเครียด ทีเนี้ยเหมือนครูคณิตผมก็ปฐมพยาบาลผมเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยอ่ะ เหมือนอยู่ดีๆอ่ะในฝันเหมือนผมรู้สึกแย่อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน พอปฐมพยาบาลเสร็จอ่ะผมก็นั่งอยู่อ่ะแล้วผมก็ร้องไห้อ่ะร้องไห้แบบ ร้องไห้ในฝันอ่ะรู้สึกว่าแบบในฝันมันแบบเครียดมากมันแบบ เศร้ามากไม่รู้เศร้าอะไรเหมือนกัน ใช่ตื่นจนแบบ ร้องไห้จนรู้สึกตัวว่าตัวเองฝันละก็เลยแบบตื่นพอตื่นมาก็น้ำตาไหลเลย ใช่ตื่นมาก็ยังรู้สึกเศร้านะแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเศร้าเรื่องอะไรก็เลยแบบพยายามแบบโฮตัวเองว่าเฮ้ย รู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ครับ ใช่